สวัสดีค่ะ นิก MF Motorrad พระราม 5 นะคะ วันนี้นิกจะพา คุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูว่าตอนนี้เรามีรถสองรุ่นใหม่ที่มานำเสนอให้ชมกันนะคะ ก็คือ F900XR กับ F900R นะคะ ที่เพิ่งจะเปิดตัวไปในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ เราก็จะมีตัว F900XR เนี่ย ก็เป็น sport touring นะคะ ส่วนเจ้า F900R เนี่ยรหัส R ก็คือตัว Naked หรือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ Roadster นั่นเองนะคะสองตัวนี้จะมีฟังก์ชันอะไรใหม่ๆ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกจริงๆ ตัวเนี้ยหน้า หลายๆคนที่แบบรอคอยนะอยากได้เป็นจอตัวนี้ก็คือเป็นจอสี TFT ค่ะ เป็นจอใหญ่แบบนี้นั่นเอง แล้วก็มีฟังก์ชันหลักๆ ที่ให้มาก็คือตัว Cruise Control ค่ะ เวลาที่ออกทริปเดินทางไกลๆเนี่ย เวลาบิดคันเร่งก็จะเมื่อยใช่ไหมคะ ก็ใช้ตัวนี้แหละเปิดลูกค้าไม่ต้องบิดคันเร่ง ให้เมื่อยมือเลย แล้วก็จะมีตัว Heat Grip ค่ะ Heat Grip นี่เป็นระบบอุ่นมือค่ะ สมมติว่าถ้าออกทริปเจอฝนตกหนักก็เปิดตัวนี้เลย แต่มีอุ่นมือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือมี Quick Shift Pro นะคะ ตัวนี้สามารถตบได้ทั้งขึ้นและลง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมี ระบบโช้คไฟฟ้าค่ะโช้คหลังไฟฟ้าหรือ Dynamic ESA นั่นเองนะคะ นี่อยู่ด้านหลังได้เลยค่ะ นี่ สีที่เข้ามานะคะ ตัว F900XR ก็จะมี 3 สีค่ะ มีสีเทา สีเหลืองแล้วก็สีแดง ลูกค้าสามารถเลือกออปชันหรือว่าเลือกตามคอนเซ็ปต์ได้เลย ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 535,000 535,000 บาท โอเค แล้วก็ตัวนี้ F900R เป็น Naked หรือ Roadster นั่นเอง ฟังก์ชันตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัว F900XR เช่นกันนะคะ เป็นหน้าจอสี TFT ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำ แต่รูปร่างตัวนี้ตัว F900R เนี่ยจะไม่ค่อยสูงนะ ตัวนี้เป็นตัว low เบาะ low เหมาะสำหรับคนตัวเล็กมากๆ ด้วยช่วงเบาะเนี่ยจะเป็นช่วงเบาะที่แคบ ถ้าคนตัวเล็กๆขี่เนี่ยก็ขี่ได้นะ นิกในความสูงที่ 158 สูงไม่ถึง 160 ก็เวลาขึ้นคล่อมเนี่ย ก็ ยืนได้ครึ่งเท้าอยู่นะ ไม่ถึงเต็มเท้า แต่ก็โอเคขี่ได้ ขี่ซอกแซกในเมืองได้ค่อนข้างจะโอเคเลย เพราะรูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมาก เวฟไปได้เราก็ไปได้ ราคาตัวนี้จะเริ่มอยู่ที่ 495,000 บาท ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็เข้ามาสัมผัสตัวจริงได้ที่ MF Motorrad MF BMW Motorrad พระราม 5 ค่ะ มาพบกับนิกได้ ส่วนช่องทางการติดต่อ สามารถติดต่อได้ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ โอเค แล้วค่อยมาเจอกันนะ